oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เขาก็จะรู้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะว่า limit จะถึงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะแม่ก็น่าจะได้บทเรียนไปพอสมควร จริง ๆ ก็คืออยากรับเขามาอยู่กรุงเทพสักพักแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่อยากที่จะมาอะไรเงี้ยคืออยากอยู่แบบตามประสาชาวบ้านเราแบบแยบเขาว่าคอนเสิร์ตวันที่6นะถ้าไม่หายคือไม่ให้มาอะไรเงี้ยใช่ค่ะยิ่งใหญ่
อา
<laughs> เกินคาดคิดที่คิดไว้ค่ะแล้วเป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิตที่เราแบบเราอยากมีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แม่หน่อยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆค่ะ ก็บอกคุณแม่ว่าเดี๋ยววันที่6เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะที่คอนเสิร์ตถ้าอยากหายไวๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบต้องอย่าดื้อแล้วก็ทำตามที่คุณหมอบอกอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมอย่างวันนั้นได้ admit ไหมคะ
เขาไม่ยอม add ค่ะใช่คือจริงๆต้อง
อ๋อเหรอ
add อะไรเงี้ยแต่ว่าแม่คือเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบนอนโรงพยาบาลถ้าเขานอนโรงพยาบาลแล้วใจเขามันจะแบบฝ่ออะไรเงี้ยคือจะแบบขอกลับไปพักที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกงั้นก็ได้แต่ก็คือต้องเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตใหม่หมดเลยถ้าไม่อยากกลับมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม คุณหมอว่ายัง อืม
ก็คือณตอนนี้ก็คือคุณแม่อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ใครใครเป็นคนดูแลคุณแม่เสียส่วนใหญ่คะตอนนี้
ก็จะเป็นทางแฟนใหม่ของคุณแม่ค่ะแล้วก็จะมีพี่สาวบ้างพี่สาวคนโตแวะเวียนมาดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างสิ่งที่คุณหมอห้ามกำชับเป็นพิเศษนี่คืออะไรบ้างคะอิงฟ้า
โอ้โฮอาหารเลยค่ะสำคัญมากพวกของมันของอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันหัวใจแล้วก็คือตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของสมองด้วยอะไรเงี้ยค่ะอาหารก็คือสำคัญมากแล้วก็เรื่องของเวลานอน
อืม หลักๆกี่โรคคะที่คุณแม่แบบประสบอยู่
ใช่ค่ะ หนูยังจำไม่หมดเลยมันเยอะมากก็ประมาณ
ห้า
4-5 โรคได้ค่ะ
สี่ถึงห้าโรคเวลาคุณแม่ดื้อเรามีวิธีการกำชับคุณแม่ยังไงบ้างคะให้คุณแม่แบบ
โอ้โฮ ยากเป็นคนที่พูดยากมากก็แต่ว่าเขาก็จะรู้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะว่า
อย่า
limit จะถึงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะแม่ก็น่าจะได้บทเรียนไปพอสมควรเพราะว่าก็ดูจากวิถีการกินแล้วก็การนอนก็เปลี่ยนไปเลย ใช่ค่ะ
เรายังมีอะไรที่เป็นห่วงคุณแม่มากไปกว่านี้ไหม
ที่บอกว่าอยาก
ก็ห่วงนะคะห่วงจริงๆก็คืออยากรับเขามาอยู่กรุงเทพสักพักแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่อยากที่จะมาอะไรเงี้ยคืออยากอยู่แบบตามประสาชาวบ้านคืออยากอยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ได้แต่โทรวิดีโอคอลอะไรเงี้ยด้วยงานที่เราทำตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆก็เลยได้แต่แบบคุยกันทางออนไลน์
ต้องเช็คคุณแม่ตลอดเวลาไหมว่ากินยังไงนอนยังไงอย่างเงี้ย
จะมีคนรายงานค่ะใช่
เออ
ก็คือแบบเราก็จะดีลแบบว่าวันนี้กินอะไรไปบ้างนอนกี่โมงตื่นกี่โมงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็กำลังใจดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นแบบ เราแบบแยบเขาว่าคอนเสิร์ตวันที่6นะถ้าไม่หายคือไม่ให้มาอะไรเงี้ยใช่ค่ะเขาอยากมาเขาก็เลยเหมือนแบบ
อา คือตอนแรกคือวางแผนไว้แล้วว่าคุณแม่จะต้องมาในคอนเสิร์ตเดี่ยวของเรา
กำลังใจดี ตอนแรกลังเลค่ะด้วยจำนวนคนที่เยอะมากๆในคอนเสิร์ตเราก็กลัวอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลยปรึกษาทางบอสก็คือเดี๋ยวเราจะแบบหาที่จัดเตรียมให้สำหรับคุณแม่ที่แบบ
อา เยอะ
ปลอดภัย
จะมีเซอร์ไพรส์คุณแม่ขึ้นเวทีด้วย อา
เตรียมโชว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<chuckles>
อาจจะต้องรอดูอาการของคุณแม่อีกที
ต้องให้คุณแม่แข็งแรงก่อนครับ
ใช่ค่ะ
เห็นภาพ stage คอนเสิร์ตเดี่ยวหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วเออยิ่งใหญ่มากเป็นไงบ้างครับ
ก็ยิ่งใหญ่ <laughs> เกินคาดคิดที่คิดไว้ค่ะแล้วเป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิตที่เราแบบเราอยากมีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพอเข้ามาเห็นวันนี้เห็นของจริงครั้งแรกลองไฟลองทุกอย่างก็รู้สึกว่า มันคนที่มาต้องคุ้มมากๆแล้วก็จะเป็นความทรงจำที่ทุกคนจะต้องได้รับกลับไปแบบมีความสุข
บอกเขาทีนะ พอจะทราบไหมครับว่าคุณบอสเราคุณพ่อเราทุ่มงบไปกี่ล้าน
งบไปเท่าไหร่เออ
ไม่ทราบ
เออ
แต่ว่ารู้แต่ว่าน่าจะหนักหลายอยู่
อืม
ใช่ค่ะ
แสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มทั้งโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือจัดเต็มหมดเลย
แง้มหน่อยว่ากี่เพลงคะ50เลย
27ค่ะ27
<laughs> อืม
ประมาณ โดยรวมก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าแต่ว่าคอนเสิร์ตก็คือหลังจากจบคอนเสิร์ตเราจะยังไม่ได้ให้ทุกคนปล่อยกลับก็คืออาจจะมีปาร์ตี้ต่อทั้งเขาเพราะว่าจะมีทั้งฮอลข้างนอกใช่ไหมคะแล้วก็ข้างในก็คืออาจจะมารวมกันตอนเสร็จแล้ว
วาย
ฝากคอนเสิร์ต
อ่ะฝากคอนเสิร์ตหน่อย
ชวนฝากคอนเสิร์ตหน่อยลูก
ได้ค่ะก็ฝากคอนเสิร์ตวันที่6สิงหาคมไว้ด้วยนะคะคือจริงๆใครที่ไม่สะดวกมาก็สามารถที่จะดูในกลุ่มปิดออนไลน์ได้เพราะว่าก็ชัดเหมือนได้อยู่ในบรรยากาศคอนเสิร์ตเลยเป็นคอนเสิร์ตที่ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เหมือนได้ส่งฟ้าก่อนที่จะไปอินโดด้วยค่ะอยากให้ทุกคนแบบมาเก็บเกี่ยวความทรงจำแล้วก็มารู้จักอิงฟ้ามหาชนมากขึ้นค่ะ